เอาละครับ สวัสดีทุกคน ผม REZiD และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Finding Her นะครับ เกม indie horror สั้นๆ ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ หวังว่ามันจะสั้นอ่ะนะ <laughs> ในเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นคุณพ่อที่จะต้องมาตามหาลูกสาว ณกลางป่าผีสิง เปิดเผยความจริงของป่าแห่งนี้ และตามหาลูกสาวของเราให้พบก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้ น่าสนใจดีนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคืออะไรรู้ป่ะ ไอตัวที่ไม่มีแขนแล้วก็ไม่มีหัวที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ เขาใช้รูปของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไอคอนของเกมเลยนะ ตอนเห็นครั้งแรกผมก็แบบเฮ้ย <laughs> เอาเรื่องแล้วล่ะ เกมนี้มันเอาเรื่องแล้วล่ะ เขาทำโมเดลออกมาได้ดีมากๆเลยนะ หลอนดีนะครับ แต่ว่าแค่รูปหน้าปกกับเนื้อเรื่องอย่างเดียวเนี่ย มันวัดอะไรความดีงามของเกมไม่ได้เลยนะครับ มันต้องไปวัดกันที่เนื้อเรื่องข้างใน โอเค ไปฮะ เราไปรับชมพร้อมกัน Let's go ขอให้ดีทีเถอะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเหมือนจะเป็นสำนักงานหรืออะไรสักอย่างในตึกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันคือที่ไหน ดูไม่ค่อยออกอะคุยกับเขา เออคุณครับ มีข่าวอะไรเกี่ยวกับลูกสาวผมบ้างไหม คุณอ๋อ เป็นตำรวจ อ่า อามาน นี่มันก็สองเดือนมาแล้ว แล้วพวกเราเนี่ยก็ยังไม่ได้รับอัปเดตอะไรเลย ผมเสียใจด้วยนะ มันจะเป็นไปได้ยังไง คุณก็รู้ว่าลูกสาวผมอยู่ที่ไหน ทำไมคุณถึงไม่ไปที่นั่น แล้วก็ไปตามหาดูล่ะ ดูให้ดีก่อน ที่นั่นน่ะมันไม่ปกติ ไม่มีเจ้าหน้าที่ของเราคนไหนที่อยากจะไปที่นั่น แล้วก็ไปตามหาอะไรสักอย่างในป่าแห่งนั้นหรอก ทำไมอ่ะ ที่นั่นมันมีอะไร ที่นั่นน่ะมันถูกเรียกว่า Devil Race ที่พักพิงของปีศาจ เจ้าหน้าที่ของพวกเราหลายคนเนี่ยเชื่อว่าปีศาจตัวนั้นเนี่ยมันถูกซัมมอนมาโดยลูกสาวของนาย ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ What the hell นี่เอาจริงปะเนี่ย ผมเสียใจอะอามาน แต่ว่าผมช่วยคุณไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ คุณสามารถไปที่นั่นคนเดียวแล้วก็ไปตามหาได้นะ และต่อจากนั้นเราก็คงจะได้รับเคสคนหายของคุณมาแทน อ๋อ ก็คือประมาณว่าใครไปที่นั่นเนี่ยก็จะต้องหายตัวไปทั้งนั้น Finding her สรุปแล้วเราก็มาจริงๆนะครับ ตามคำแนะนำของคุณตำรวจนั่นแหละ เพราะว่าเขาไม่อยากมาไง แล้วเราก็ต้องมา เออ ปูเนื้อเรื่องได้โอเคนะ เออ โอ้โห ตึงมาเลยวะ ออกยังไงเนี่ย เช็คเมล อ๋อ นึกว่าให้ออกเลย เช็คเมลก่อน Summoning Paimon a Forbidden Ritual อัญเชิญไพมอนพิธีกรรมต้องห้าม ถ้าหากว่าคุณเนี่ยอยากจะอัญเชิญไพมอนแล้วเราก็โปรดปฏิบัติตามคำสั่งเหล่านี้ให้ดี เพราะว่าไม่เหมาะกับผู้คนใจเสาะไพมอนเนี่ยเป็นปีศาจโบราณ จะสามารถถูกเรียกออกมาได้โดยผู้ที่เข้าใจถึงความอันตรายของพวกมันอย่างถ่องแท้เท่านั้น อย่างแรกคุณจะต้องค้นหาหินวิเศษทั้งสี่ก้อน หินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ แต่เป็นแก่นแท้ของไพมอน ซึ่งมันแตกเป็นเศษและกระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนต้องสาปแห่งนี้ หินแต่ละก้อนเนี่ยจะแสดงถึงแต่ละส่วนของไพมอน เมื่อคุณรวบรวมหินได้ครบสี่ก้อนแล้ว ให้คุณไปที่โลงศพของไพมอน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ที่ไพมอนเนี่ยถูกเรียกออกมาครั้งล่าสุด โลงศพเนี่ยตั้งอยู่ในใจกลางของสุสานร้างปกคลุมไปด้วยความมืดและปกป้องโดยผู้จงรักภักดีของไพมอน ระวังเจ้าพวกนั้นให้ดี พวกมันจะทดสอบความเด็ดเดี่ยวของคุณ แต่ขอเตือนเอาไว้ การอัญเชิญไพมอนนั้นต้องการมากกว่าแค่ก้อนหิน คุณต้องมีเหตุผลที่น่าดึงดูดจนไพมอนไม่สามารถปฏิเสธคำเรียกของคุณได้ เหตุผลนั้นมันจะต้องฝังลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณ และเมื่อนั้นไพมอนจะถือว่าคุณนั้นคู่ควร เมื่อหินนั้นวางอยู่ในที่ที่ถูกต้อง และเหตุผลของคุณนั้นเป็นความจริง ไพมอนจะตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล อย่าทำอะไรมักง่าย เพราะผลที่จะตามมาจากการเรียกไพมอนนั้นเลวร้ายและแก้ไขไม่ได้ มีเพียงผู้ที่พร้อมจะเผชิญกับความมืดทั้งภายในและภายนอกเท่านั้น ถึงจะสามารถดำเนินพิธีกรรมนี้ได้ เชียเนื้อเรื่องมันเติงว่ะ เนื้อเรื่องมันเติงแล้วว่ะ หนังสือว่ะ Forbidden Ritual หนังสือเรียกไพมอนสินะเล่มนี้ ไพมอนในที่นี้เป็นชื่อปีศาจนะครับ ชื่อมันอาจจะไม่คุ้น แหมออกมาแล้วซะด้วย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในป่า ต้องสาปที่เขาบอกแล้วล่ะ คิดว่านะ ขอเดินไปดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้เลยนะ คือ <laughs> เดินลงมาจากรถปุ๊บผมเจอแบบบ่อศพเลยอะ คือแบบบ่อเลือดอะ ที่แล้วก็มีชิ้นส่วนของมนุษย์กระจายอยู่เต็มพื้นที่ไปหมด คือแบบ เหมือนเป็นแบบสถานที่ที่สามารถที่จะเจอศพได้ทุกที่ทุกเวลา โอเค เรามาแวะบ้านนี้โอ้โหบ้านอย่างเกลอะ ศพเต็มไปหมด โอ้ ขออนุญาตเยี่ยมหน่อยนะครับ โหมีแต่ศพ ไม่มีอย่างอื่นเลย มีแต่ศพจริงๆอ่ะ โหเลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะ เราต้องตามหาหินสี่ก้อนแล้ววางมันอย่างถูกต้อง ซึ่งแต่ละก้อนเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ด้วยดิ โอเค เราเดินหาละแวกนี้หมดละ ยังไม่เจอหินสักก้อนเลย ผมอยากรู้จังเลยว่าหินมันจะรูปร่างยังไงอ่ะ คือตอนนี้แบบ เอ้ย นี่ปะ Magic Stone โอเคได้มาแล้วก้อนหนึ่ง อ๋อหินมันจะเป็นแบบนี้โอเคน่าจะหาง่ายทั้งนั้น มันจะมีแสงสีม่วงๆล้อมรอบ วิ่งได้ไหมวิ่งได้โอ้โหเราวิ่งเร็วซะด้วย อ่า สิ่งที่ผมกลัวเนี่ยคือผมกลัวว่ามันจะมีตัวอะไรมาไล่ตามเว้ย ไม่ชอบเลยไอ้ไอ้ความรู้สึกที่เป็นแบบกดดันกดดันหน่อยเนี่ย เจออีกก้อนละ โอ้ย อืม นี่ก็ศพ อะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้มัน มันมีอยู่ก่อนหน้านี้ปะ น่าจะมีไม่เกี่ยวกันหรอก ไอ้ขานี่ตอนแรกมันไม่มีนะทุกคน เมื่อกี้นี้ผมสั่งเอ่อ delivery มาเว้ยผมก็เลยออกไปเอาทีเนี้ยมันทำให้ผมรู้แล้วว่าไอ้ขาอันนั้นอะตอนแรกมันไม่มีเออขนลุกเลยวะพอมารู้ทีหลังว่ามันไม่มีอะ หินอยู่ในบ้านผมเห็นมันทะลุแสงมันทะลุมา โอเคโหต้องเข้าไปทางนี้อ่ะเนี่ย ว้ายเขาทำสถานที่หลอนจังเลย เฮ้ย เอากูเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแค่หยิบหินเอง มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยบัวระแวงไอ้ขาแง่งๆนั่นอยู่ เอาใหญ่เลยนะ เฮ้ยตรงนี้มีเหมือนเป็น ไอ้นี่อะไรนะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไง กระโจมอะไรสักอย่าง มีปะ ตกใจ <laughs> เอ้ยมีโอ้โหต้องเข้าไปเอาเหรอเนี่ย สาม สองหนึ่ง ไปละกูรีบไปก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรไหมอ่ะแต่ต้องรีบก่อนละตอนนี้ เฮ้ย ตรงนี้แหละตรงนี้แน่นอนเอาละ สาม สอง หนึ่งฮึบ โอชา พี่อัญเชิญปีศาจไอ้น้อง เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ วงมงวงวงวง เหมือนเสียงคนแบบท่องสวดมนต์อะไรสักอย่าง ไพมอนเจ้าได้นำพาข้ามาสู่โลกแห่งนี้ ต้องมีเหตุผลที่น่าสนใจเท่านั้นถึงจะเรียกข้าออกมาได้ ไม่ต้องห่วง ฉันมีเหตุผลที่ดีเลยล่ะในการอัญเชิญแกออกมา ฉันรู้ว่าแกสามารถชุบชีวิตคนตายได้ ฉันอยากให้ลูกสาวฉันกลับมามีชีวิต ข้าสามารถชุบชีวิตนางได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ฉันจะให้ร่างกายกับแก ร่างกายที่จะทำให้แกสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้ อืม เยี่ยมมาก แต่ว่าเพื่อที่จะชุบชีวิต ข้าต้องการร่างไร้วิญญาณของเธอ ฉันเอามันมาด้วย เอ้า ทำไมเรามีอ่ะ ร่างของลูกสาวเราอ่ะนะ มีได้ยังไงอ่ะ หรือว่าจริงๆแล้วลูกสาวเราไม่ได้หายตัวไปที่นี่ เอ้าแล้ว to be continue เลย Paimon will return เกม by อามานคาน อ๋อ อามานนี่คือชื่อของเจ้าของเกมเลยนะครับ เอาชื่อแบบมา มาเอามาใส่ในตัวละครเลย อุ้ย อุ้ย ไอโฟนแน่นอน เสียงเรียกเข้าแบบนี้ ใครโทรมาวะ ใครอ่ะ ฉันเอง อามาน อ่า นายสมัครงานมาใช่ปะ ใช่แล้ว ผมสมัครงานไป แล้วผมก็อยากจะได้งานนี้มากๆ โอเค ฉันมีงานให้นายทำ ขอบคุณมากเลย แล้วงานเนี่ยมันคือการที่ฉันจะต้องไปดูแลบ้านของนายเนี่ย เป็นเวลาเจ็ดวันถูกไหม ใช่ ถูกแล้ว แต่ว่าขอเพิ่มเติมนิดนึง นายจะต้องมีสิ่งที่รับผิดชอบเนี่ยเพิ่ม คือฉันเนี่ยอยู่บ้านกับยาย แล้วก็เธอเนี่ยก็แก่มากแล้ว แล้วเธอก็อาการไม่ค่อยจะดี เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกออกจากเตียงของตัวเองได้ เพราะงั้นแล้วฉันก็เลยอยากจะให้นายเนี่ยช่วยดูแลเธอด้วย โอเค ลูกสาวแล้วก็ฉันเนี่ยจะไปเที่ยวพักผ่อน พวกเราก็เลยต้องการแบบใครสักคนเนี่ยมาคอยดูบ้านแล้วก็คอยดูคุณยายให้หน่อย เธอชื่ออะไรอ่ะ ไพมอนขอร้องล่ะ ดูแลเธอดีๆด้วยนะ เรียบร้อย กาดเธอ coming soon โอ้โห แล้วคือมีแผนแบบสร้างเกมใหม่เรียบร้อย โอ้โห โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Finding Her เอาจริงๆ ถือว่าเป็นเกมที่สั้นนะครับ บวกกับผมที่พยายามที่จะไล่ตามเก็บ Objective ให้มันครบๆมานะครับ เพราะว่าผมระแวงบรรยากาศอะ <laughs> มันก็เลยยิ่งทำให้เกมสั้นลงไปอีกนะครับ คือบรรยากาศเขาทำออกมาดีไงมันมันพานทำให้เรานึกว่ามันจะมีตัวอะไรมาไล่ตามหลังเราหรือเปล่า ซึ่งผมไม่ชอบไง เวลามีอะไรมาตามหลังอ่ะ เออ ผมก็เลยอยากจะรีบเก็บให้ครบ แล้วก็รีบอัญเชิญไพมอนนะครับ แต่พอมันไม่มีปุ๊บอะมันกลายเป็นความรู้สึกที่แบบดีใจปนเศร้าใจนะ ก็ลึกๆผมก็อยากจะให้มันมีนะครับ มันก็จะเพิ่มความกดดัน เพิ่มความตื่นเต้นให้เราได้ แต่ว่ามันไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าโดยรวมก็ทำออกมาค่อนข้างโอเค แถมโปรเจกต์เกมต่อไปของเขาก็น่าสนใจด้วยนะ ไอการที่จะต้องมาดูแลปกป้องอะไรเป็นเวลาหลายวันเนี่ย มันแบบมันน่าสนุกนะครับ ก็รอเกมต่อไปของเขาครับ ผมว่าเขาน่าจะทำได้ดีขึ้น เกมนี้เนี่ยไม่ได้เน้น gameplay ขนาดนั้น มันจะเป็นในเนื้อเรื่องซะมากกว่า gameplay มันน่าจะอยู่ที่ภาคถัดไป ก็รอติดตามครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่ โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเกมนี้แล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็ให้โชคชะตาเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ